สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาสาธารณสุขศาสตร์ชั้นปีที่ 3 นะคะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่ไหนคะพี่อิง
อยู่ที่บ้านธาตุค่ะ
แล้วพวกเรามาทำอะไรกันคะ
มาสัมภาษณ์การส่งเสริมสุขภาพของคุณแม่วัยทองค่ะ
พร้อมแล้วหรือยัง งั้นไปกันเลย
สวัสดีค่ะ
พวกหนูเป็นนักศึกษาสาธารณสุขศาสตร์ชั้นปีที่ 3 นะคะ วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขค่ะ วันนี้ก็จะมาสอบถามคุณแม่เกี่ยวกับหลักการสร้างเสริมสุขภาพของวัยทองนะคะ ขออนุญาตนะคะ ก่อนอื่นอยากสอบถามชื่อของคุณแม่ค่ะว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อสังวร จันดีกุล
อ๋อ คุณแม่สังวรนะคะ อายุเท่าไหร่ละคะ
72 จ้ะ
คุณแม่พักอยู่ที่ไหนคะ
อยู่บ้าน
บ้านธาตุ
บ้านธาตุ
อ๋อค่ะ แล้วก็มีอาชีพ ประกอบอาชีพอะไรบ้างคะ
ทำนา
อ๋อ ทำนานะคะ ค่ะ ต่อไปก็อยากจะสอบถามเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ คุณแม่น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่คะ
น้ำหนัก 60 ส่วนสูงอยู่ 45
เนอะ
ส่วนสูง
ส่วนสูง
140
145 ค่ะ แล้วก็อยากสอบถามเกี่ยวกับว่า คุณแม่รู้ว่ารอบเอวของตัวเองเท่าไหร่ไหมคะ
บ่
ถ้าไม่รู้คุณแม่ใส่เสื้อผ้าไซส์อะไรคะ
37
อ๋อ
30 เอวแม่นบ่คะ
ค่ะ 37
ใช่ เสื้อในสาม
ความสามารถในการมองเห็นดีไหมคะ หรือว่าต้องใช้แว่น
เห็นอยู่ตา แต่หูบ่ค่อยดี
อ๋อ อ๋อ ปกติ อ๋อ ตาปกตินะคะ แต่มีปัญหาเกี่ยวกับการได้ยิน
แม่น
ค่ะ
ยินบ่ชัดเจนนะ
ค่ะ
ถ้าได้ยินนี่ต้องใช้เครื่องช่วยฟังไหมคะ หรือว่าพูดก็ได้ยินปกติ
หูยิน แต่ว่ามันบ่อันนั้นนะ บ่ฟังคักๆ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าตัวหูนี่บ่ค่อยดี แต่ตานี่ดีอยู่
ตาดี
ตานี่ดี
ค่ะ การรับรู้สุขภาพนะคะ คุณแม่คิดว่าการรับรู้สุขภาพของคุณแม่อยู่ในระดับใดคะ ระหว่างดีมาก ปานกลาง หรือว่าแย่คะ
ปานกลาง
ปานกลางนะคะ คุณสุขภาพของคุณแม่เมื่อเทียบกับคนอื่นจะดีกว่ามาก น้อยกว่า หรือว่าเท่ากันคะ กับ
ในความคิดของ
ใช่ค่ะ ในระดับเดียวกัน
ปานกลางน่ะ ปานกลาง
เท่ากันเนาะจ๊ะ
ค่ะ
คุณแม่ได้ออกกำลังกายบ้างไหมคะ
ออกอยู่ ออกยามมื้อเช้า
อ๋อ ค่ะ
ออกแบบไหนคะ
ออกแบบจั่งซี้
<chuckles> ออกบ่อยไหมคะ
ออก
ทุกวันใช่ไหมคะ
ข้าวเขาแล้วก็ออกมาออก
ค่ะ
อืม
วันละกี่นาทีคะคุณแม่
อันเอาแบบนี้ก็เป็น10เนาะ10 10 10 10น่ะคันเอาทางนี้ก็10 10 10จั่งซี้นะ
10 ครั้งแม่นบ่คะอ๋อ
เออ 10ค่ะ
ส่วนมาก
อืม
ตื่นขึ้นมาก็คือได้ย่างออกกำลังกายประจำ
แม่น
อืม
อยู่แล้วค่ะ
รับประทานอาหารหรือว่ามีเนื้อสัตว์ที่ติดมันด้วยไหมคะ
เออตัวนี้ก็กินแหน่อยู่แต่ว่า หั้งบ่มักคือปลา
อ๋อชอบกินปลา
กินปลาหลายแม่น
ค่ะ
ปลาบ่ค่อยกินสัตว์
อาหารห้าหมู่นี่เพียงพอบ่คะ
เออก็อันนั้นอยู่ อันแต่ว่าผลไม้นี่ล่ะแม่บ่ค่อยดอกผลไม้เออ
บ่มัก <chuckles>
แต่ว่าผักนี่มักอยู่
ค่ะ
ชอบกินผัก
เออกินผัก
ได้ทานอาหารเสริมนำบ่คะ
บ่ บ่มีบ่กินอาหารเสริม
กินแต่อาหารเราปกติแม่นบ่คะ
เออแบบว่าแม่นเขาเอาอันให้มาให้กินอยู่พวกกรุงเทพบ่กิน
อ๋อค่ะ
เออย้านมันหยาม
ค่ะ
ว่าเราบ่มีนั่นนะ เราก็สิอยากซั้นตั่วล่ะแม่น
ค่ะ แล้วคุณแม่ได้สูบบุหรี่หรือว่าทานแอลกอฮอล์ด้วยไหมคะ
บ่
ไม่นะคะ
พวกนี้บ่มีเลย
ค่ะ
เออแต่อันนั้นก็ยังบ่มีแต่อันกาแฟก็หยังบ่เคยกิน
จ้ะ
ค่ะก็
ค่ะ
สุขภาพคุณแม่ก็อยู่ในระดับดีอยู่นะคะเพียงแค่ว่าเพิ่มการออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็
แม่น
เกี่ยวกับการดื่มเครื่องดื่มก็บ่มีก็ถือว่าดีมากแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็เรื่องการกินอาหาร ต้องรับประทานผลไม้แล้วก็ผักเยอะๆก็ทำถูกต้องแล้วค่ะค่ะ พวกเราก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <chuckles>
ขอบคุณค่ะคุณแม่